ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปั๊มลมนะครับ ว่าเราจะปั๊มลมยังไงให้ลมมันเข้านะครับ บางครั้งเราเจอว่า เราใส่แล้วลมมันไม่เข้านะครับ ให้เราเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็คือดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ และนี่ก็คือตัวที่ใส่นะครับ หลักการก็คือ ให้ตัวนี้เข้ามาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ตัวล็อกเนี่ย มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้สัมผัส อย่างนี้นะครับ ครับนี่ก็คือสัมผัสแนบสนิทนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสัมผัสแบบไม่แนบสนิท หรือไม่ตรงให้รอยแดงสีแดงเห็นไหมครับ สีแดงตรงนี้ให้มันอยู่ในร่องระหว่างสีแดงนะครับเห็นไหมครับ สีแดงจะอยู่ในร่องพอดี นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าลมที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ดูที่สเกล ถ้าเราสูบเข้าไป ปกติถ้าลมเข้าสเกลก็จะขึ้นนะครับ ครับผม ก็สเกลที่ขึ้นเนี่ยเราสูบเราจะไม่เกินสีแดงนะครับ นี่ก็คือการสูบลมนะครับ ครับผม ครับผม หากมีอาการที่เราเสียบ เข้าไปแล้ว แล้วสูบไม่ขึ้นให้ติดต่อ ผู้จำหน่ายนะครับ ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ